จับตา สิบ วันอากาศแปรปรวน ส่องพื้นที่เสี่ยง รับมือฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง สวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ก่อนอื่นขอแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ตามคลิปจะเห็นได้ว่าไฟโหมลุกไหม้รุนแรงในช่วงกลางวัน เนื่องจากระยะนี้สภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยของเรา โดยทั่วไปยังคงมีอากาศแห้ง แสงแดดที่ร้อนแรง และฝนที่ทิ้งช่วง มีฝนเกิดขึ้นบ้างบางแห่ง เพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น ทำให้ต้นไม้ใบหญ้าแห้งเหี่ยวเฉา จึงขอให้ทุกท่านเฝ้าระวังฟืนไฟ หากจุดไฟโดยเฉพาะในช่วงกลางวัน ไม่ว่าจะเป็นการเผาขยะ เผาวัสดุอุปกรณ์ หรือวัชพืชทางการเกษตร แม้แต่ทิ้งก้นกรองบุหรี่ตามข้างทางก็อาจสร้างความเสียหายเกิดอัคคีภัยลุกลาม เผาไหม้บ้านเรือนได้ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้ ในส่วนของลักษณะอากาศในบ้านเรา จากที่แอดมินและทีมงานได้ติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าอย่างต่อเนื่อง พบว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้ไปจนถึงสัปดาห์หน้า มวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลาง จะค่อยๆอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง เป็นมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างอ่อน และมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนตามลำดับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะค่อยๆสูงขึ้น รวม สี่ถึงหก องศาเซลเซียสตลอดช่วง ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิจะค่อยๆสูงขึ้นรวม สามถึงห้า องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้า และทุกพื้นที่จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวสำหรับในช่วงเช้า ภาคกลางและภาคตะวันออกยังคงได้สัมผัสกับอากาศเย็นในช่วงเช้าเช่นกัน ในขณะที่วันนี้มีอิทธิพลเสริม นั่นคือลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ จะหอบนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน จึงเป็นเหตุให้บริเวณดังกล่าว จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่ง แต่เปอร์เซ็นต์ที่พ่อแม่พี่น้องจะเจอกับฝนนั้นยังคงมีน้อย ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่เท่านั้น แต่หากพื้นที่ใดต้องเจอกับฝนฟ้าคะนองแล้ว ต้องเตรียมตัวรับมือกับลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่าที่อาจสร้างความเสียหาย ต่อชีวิต ทรัพย์สิน รวมถึงอาคารบ้านเรือน และผลผลิตทางการเกษตร ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะเริ่มมีกำลังอ่อนลง วันนี้บริเวณภาคใต้จึงมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลงตามไปด้วยแต่พ่อแม่พี่น้องชาวเรือยังคงต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเสริมเติมความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน อีกทั้งอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จึงส่งผลทำให้ลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสโดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อยและมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดสมุทรสาครและสมุทรสงครามอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกอากาศเย็นทางตอนบนของภาคกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสและมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ส สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง และพังงา โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะนี้ในช่วงเช้าบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีหมอกปกคลุม ควรใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวัง เมื่อต้องสัญจรผ่านบริเวณดังกล่าว พร้อมทั้งดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และอุณหภูมิที่ค่อนข้างแตกต่างกันระหว่างวันเอาไว้ด้วย หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เป็นต้นไป มวลอากาศเย็นยังคงอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้จึงส่งผลทำให้ในช่วงเช้า บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้ แต่อุณหภูมิจะค่อยๆขยับสูงขึ้น โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน และจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นบางแห่ง ในบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก แต่ฝนยังคงอยู่ในระดับเล็กน้อยถึงปานกลาง ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ แต่อย่างไรก็ดี ในช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนผ่านบริเวณภาคเหนือ จะส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าว มีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไป นั่นชี้ให้เห็นว่า หลายปัจจัยจะวนเวียนเข้ามาส่งผลกระทบ ทำให้ในช่วงปลายของฤดูหนาว ย่างกรายเข้าสู่ฤดูร้อน บ้านเราจะมีสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างหนัก ทุกท่านต้องเตรียมตัวรับมือ และติดตามอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกัน ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนล่างและภาคใต้ ยังคงมีกำลังอ่อนลง ในขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเสริมเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ จึงยังคงทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งส่วนคลื่นลมในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังปานกลางโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนในช่วงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไปคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลงโดยอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรส่วนทะเลอันดามันจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรโดยการคาดหมายลักษณะอากาศรายภาคในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสโดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณตอนล่างของภาคในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบห้า องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น สองถึงสี่ องศาเซลเซียสกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส กับมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส จากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมทั้งระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกเอาไว้ด้วย พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ยังคงต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ